ระยะเวลาของการพิจารณาข้อบัญญัติงบประมาณ นับตั้งแต่วันที่สภาท้องถิ่นมีมติรับหลักการวาระที่หนึ่ง ถึงวันที่สภาพิจารณาร่างข้อบัญญัติในวาระที่สอง ต้องใช้ระยะเวลา อย่างน้อยได้กี่วัน ครับสำหรับในประเด็นนี้เนี่ยเราจะต้องพิจารณาตามขั้นตอนกระบวนการดังต่อไปนี้นะครับเช่น ในวันที่หนึ่งเนี่ยเมื่อสภาท้องถิ่นได้มีมติรับหลักการแห่งร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในวาระที่หนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะต้องดำเนินการก็คือจะต้องมีการเลือกคณะกรรมการแปรยติสามัญ ก็คือคณะกรรมการจากสมาชิกสภาเท่านั้น จำนวนไม่น้อยกว่าสามคนแต่ไม่เกินเจ็ดคน วิธีการเลือกให้ใช้วิธีเดียวกับการเลือกประธานสภานะครับ กำหนดระยะเวลาในการรับคำแปรยติจะต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยให้สมาชิกสภาเป็นผู้กำหนดระยะเวลา รับคำแปรยติตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน เช่นกำหนดรับคำแปรยติตั้งแต่วันที่สองสิงหาคม ไปจนถึงสี่สิงหาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งก็จะเห็นว่าคณะกรรมการแปรยติมีเวลาในการรับคำแปรยติวันละแปดชั่วโมงจำนวนสามวันก็จะครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทั้งนี้เนี่ยในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการแปรยติให้มีหลักฐานในการปฏิบัติงาน เมื่อครบกำหนดวันรับคำแปรยติแล้วเนี่ยสภาท้องถิ่นจะพิจารณาเรื่องร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายนั้นได้อีกในวันนั้น รายจ่ายนั้น ไม่ได้อีกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เลขานุการสภาใช้อำนาจตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยเก้าเชิญคณะกรรมการแปรยติประชุมเพื่อเลือกประธานคณะกรรมการแปรยติและเลขานุการคณะกรรมการแปรยติ ตรงนี้ในวันที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในวันที่สองถึงวันที่สี่ และห้า คณะกรรมการแปรยติจะต้องมารอรับคำแปรยติณสถานที่ที่ได้จัดแจ้งไว้ ให้สมาชิกสภาทราบ ตามเวลาที่กำหนดเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่างน้อยสามวัน เมื่อคณะกรรมการได้รับคำเสนอคำแปรยติเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำหนังสือเชิญผู้บริหารสมาชิก เสนอคำแปรยติ เข้าประชุม ที่เสนอคำแปรยติเนี่ยเข้าประชุมเพื่อพิจารณาคำแปรยติไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนกำหนดเวลานัดนัดประชุม ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบข้อหนึ่งร้อยห้า ในวันที่หก คณะกรรมการแปรยติร่วมประชุมพิจารณาคำแปรยติโดยเชิญผู้บริหารสมาชิกที่ยื่นคำแปลเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมชี้แจงเพื่อรับฟังเหตุผลและความจำเป็นของร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย และที่สำคัญในการแปรยติร่างข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายจะกระทำได้เฉพาะการขอลดรายการจ่ายหรือขอลดเงินทั้งโครงการ ก็คือการตัดโครงการทิ้งที่ขออนุญาตจ่าย และต้องมีสมาชิกสภาท้องถิ่นรับรองเช่นเดียวกับการเสนอยติ คำแปลให้เสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือต่อประธาน คณะกรรมการแปรยติในเวลาที่สภากำหนด ตามระเบียบข้อ สี่สิบห้า วรรคสาม ข้อ สี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง และห้ามไม่ให้แปรยติรายจ่ายขึ้นใหม่หรือเพิ่มเติมรายจ่าย หรือเปลี่ยนแปลงความประสงค์ของจำนวนเงินที่ขออนุมัติจ่าย เว้นแต่จะได้รับคำรับรองจากผู้บริหารท้องถิ่น ยกเว้นองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับเพราะในมาตรา แปดสิบเจ็ด วรรคท้าย ของพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยห้ามไม่ให้สมาชิกแปรยติเพิ่ม ยกเว้นเฉพาะอบต.หรือคำแปลนั้นเนี่ยผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้แปล ตามระเบียบ ข้อ หกสิบ และห้ามมิให้แปรยติในรายการและจำนวนเงินซึ่งมีข้อผูกพันดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งดอกเบี้ยและเงินส่งใช้เงิน ต้นเงินกู้ วงเล็บสองรายจ่ายซึ่งเป็นจำนวนเงินที่ต้องจ่ายตามกฎหมายตามระเบียบข้อหกสิบเอ็ด นะครับ กรณีที่คณะกรรมการแปรยติไม่เห็นชอบตามที่สมาชิก หรือกรรมการที่เสนอคำแปรยติและก็มีมติเห็นชอบตามร่างเดิมของนายก กรรมการแปรยติต้องให้สมาชิกผู้นั้นเนี่ย มีสิทธิสงวนความเห็นของกรรมการแปรยติตลอดจนการสงวนคำแปรยติด้วย โดยให้สมาชิกสภาที่เสนอคำแปรยติ ต้องทำเป็นหนังสือขอสงวนคำแปรยติหรือสงวนความเห็นของคณะกรรมการแปรยติ การสงวนคำแปรยติหรือสงวนความเห็นจะส่งให้สมาชิกที่ขอสงวน มีสิทธิชี้แจงต่อสภาท้องถิ่น และให้พิจารณาคำแปรยตินั้นตามข้อ ห้าสิบเอ็ด ในวาระที่สอง ประธานคณะกรรมการแปรยติต้องรีบจัดทำรายงานการเสนอคำแปรยตินั้นต่อประธานสภาและต้องเสนอร่างข้อบัญญัตินั้นตามร่างเดิม ตามที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมพร้อมทั้งรายงานบันทึกความเห็นยื่นต่อประธานสภา รายงานนั้นอย่างน้อยต้องระบุว่าได้มีหรือไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมในตอนใดหรือข้อใดบ้าง การแปรยติและมติของคณะกรรมการแปรยติเกี่ยวด้วยกับการแปรยตินั้นเป็นประการใด การสงวนความเห็นของคณะกรรมการแปรตลอดจน การสงวนคำแปรด้วย กรณีคณะกรรมการแปรยติมีมติเห็นชอบตามสมาชิกที่เสนอคำแปลขอลดรายจ่ายหรือขอลดจำนวนเงินก็ตามสมาชิกผู้นั้นไม่ต้องสงวนคำแปรยติแต่อย่างใด และสมาชิกผู้นั้นไม่มีสิทธิพูดในการประชุมสภาท้องถิ่นในวาระที่สองแต่อย่างใดนะครับกรณีที่ไม่มีการแปลลดรายจ่ายหรือการขอลดจำนวนเงินให้คณะกรรมการแปรยติคงร่างเดิมไว้ โดยทำรายงานเสนอประธานสภาโดยเสนอร่างข้อบัญญัตินั้นตามร่างเดิมพร้อมทั้งบันทึกความเห็นยื่นต่อประธานสภาท้องถิ่น ต่อมาในวันที่เจ็ดเนี่ยประธานสภาก็จะส่งรายงานแก่สมาชิกไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนวันประชุมเป็นไปตามระเบียบข้อ ห้าสิบ สี่ วาไอวาระที่สองในขั้นของการแปรยติในประมาณวันที่ แปดถึงเก้า เนี่ยสภาท้องถิ่นจะประชุม พิจารณาร่างข้อบัญญัติในวาระที่สอง ในขั้นแปรยติ โดยให้ปรึกษาเรียบเรียงลำดับข้อ เฉพาะที่มีการแปรยติหรือที่คณะกรรมการแปรยติแก้ไขเท่านั้น กรณีคณะกรรมการแปรยติมีมติคงร่างเดิม และประธานกรรมการแปรยติชี้แจงต่อที่ประชุมแล้วประธานสภาไม่ต้องขอมติคงร่างเดิมอีกครั้งนะครับ ประธานสภาสามารถนำร่างข้อบัญญัติเนี่ยเข้าพิจารณาในระเบียบวาระที่สามได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นไปตามระเบียบข้อห้าสิบเอ็ด การพิจารณาในวาระที่สองและวาระที่สามสามารถพิจารณาในวันเดียวกันได้นะครับ นี่คือในกระบวนการขั้นตอนการพิจารณาในวาระที่สองเกี่ยวกับ ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่าย นะครับซึ่งในวาระที่สองเนี่ยและวาระที่สามก็สามารถจะพิจารณาในวันเดียวกัน